ครับสวัสดีคุณผู้ชมนะครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านพบกับผมทิศพันธ์ช่องคุมทรัพย์ พญานาคนะครับ ก็วันนี้นะครับมาตามเลขอาจารย์เวียงนะครับอาจารย์เวียงอยู่สำโรงทาบนะครับคุณผู้ชมอาจารย์เวียงนี้ก็สูตร คำนวณนะครับเลขออกปุ๊บก็คำนวณได้เลยนะครับเนาะ สำหรับเลขอาจารย์เวียงนะครับอยู่สี อยู่สำโรงทาบนะครับ ให้ดูงวดที่ผ่านมานะครับเนาะ ให้ดูงวดที่ผ่านมาที่จริงแล้วงวดที่ผ่านมาเนี่ยถ้า เอฟ ซี ดูดีๆก็คือ เข้านะครับสาม อ่าสามเจ็ดสองนะครับ ถ้าเราตีเป็นสองสามอ่า สอง สองสามสามสองก็ได้แล้วเจ็ดนะครับดูเลขนี้เข้านะที่วงกลมให้นะตัดเล่นนี้ได้อันนี้ก็เป็นสามหกสี่นะครับ แล้วก็คือเข้าแล้วเลขที่ท่านจับให้เลขน้อยมากนะครับก็คือเข้านะครับเลขอาจารย์เวียงของเรานะครับแล้วมาดูตัวนี้นะครับที่ท่านใช้เลข เลขหลักนะครับเลขหลัก เลขหลักก็เข้าอีกแล้วนะครับเลขหลักเข้าอีกแล้วนะครับนี่สามสอง นะครับสามสองนะครับเลขหลักมีหกตัวเข้าเหมือนกันนะครับสามสองถ้าจับเล่นก็คือเข้านะครับเอา เลขอาจารย์เวียงนะครับเข้า นะครับเดี๋ยวดูวันนี้จะได้เป็นตัวไหนที่จริงอาจารย์บอกว่า แปดสามเนี่ยถ้าจำให้จริงๆก็จะมีมีในสูตรเหมือนกันนะครับแต่ว่าอาจารย์เขาจัดน้อยมากนะครับเพราะว่าเลขมันเลขเดิมๆนะครับ ก็ก็เลยไม่ได้เอานะครับแต่ไม่เป็นไรก็คือถึงไม่เอาก็ยังเข้านะครับเนี่ยสองสามนะครับสองสามแปดสองสามนะครับ แปดสองสามนะครับเลขอาจารย์เวียงงวดนี้จะได้เป็นตัวไหน เดี๋ยวเรามาตามเลขอาจารย์เวียงอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับอ่ะเดี๋ยวรอสนทนากับอาจารย์เวียงนะครับสวัสดีครับอาจารย์เวียงสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ ครับอ่า
โอ้อาจารย์ครับ
อ่า
งวดนี้นี่รู้สึกว่าเลขนี่ ตรงลายสำนักแต่ว่า ไม่เข้าแล้วเป็นโอกเลขเดิม
ครับออกเลขเดิม
ที่จริงความฝันอาจารย์ก็แม่นนะงวดที่ผ่านมาเนี่ยเพราะว่า ฝันแม่นนะแต่ตีความฝันไม่ได้
ครับตีความฝันไม่ได้
เลขอาจารย์ก็เข้านะครับงวดที่ผ่านมาสูตรคำนวณเลขวงกลมก็เข้านะ และเลข หลักก็เข้า ของอาจารย์นะครับเดี๋ยวเขาใครเดี๋ยวรีบมาเอานะวันนี้วันที่อะไรวันที่ วันที่สามใช่ไหม
สองสอง
เออสองสามอาจารย์สาม เออวันนี้วันที่สามแล้ว
โอ้สามโอ้สามสามใช่
เดี๋ยวก็ว่าอาจารย์ไปเอาเลขคนอื่นนี่ <laughs> ไม่ได้นะครับก็รีบรีบมาก่อนเขาเลยนะครับอ่ะรีบมาก่อนเลยอาจารย์เป็นสูตรเฉพาะนะครับ
อืม
สูตรเฉพาะกิจอ่ะของเลขอาจารย์นะอาจารย์คำนวณไว้นานหรือยังครับเลขคำนวณอะไรใช่ไหม
ครับครับทำไว้เรียบร้อย
อาจารย์เอามาโชว์เลยครับผม ขอโชว์เลขและอาจารย์เขียนไว้เลยครับ หรือว่าเล่าความฝันก่อน
ไปเล่าความฝันก่อนก็ได้เนาะ
เอออาจารย์ฝันว่าไงนะฝันดีแล้วฝันต่องวด
ถ้าฝันว่า ได้ซื้อรถเกี่ยวคันใหญ่
ไปซื้อรถเกี่ยวคันใหญ่
ครับ รถเกี่ยวโอ้โหซื้อใหญ่เบ้อเร่อเลยเขาว่าเออคันใหญ่เลยนะ
ครับ
เออฝันแบบนี้แหละเมื่อคืนไง
รถมีทะเบียนมีอะไรไหมอาจารย์รถเกี่ยวข้าวเนี่ย
มันทะเบียนก็ไม่ได้ดูไง
ไม่ได้ดู
ครับครับไม่ได้ดู อืม เพราะว่า
ใน
มีคนว่าโอ้ซื้อรถเกี่ยวคันใหญ่ใหญ่
เดี๋ยวพออาจารย์จดตรงนี้เลยอ่ะดูอาจารย์จดตรงนี้เลยอ่ะ
เดี๋ยวใช้เลขตัวเก่าแล้วทำไมมันออกบ่อยจังเลยตัวเก่า ครับ
ครับ สาม หก สามหกหนึ่ง
ครับ
ครับ
สามหก สามหกหนึ่ง สองตัว ทำไมออกบ่อยจังเลยว่าเลขตัวเก่าเนาะ ครับเนาะ
อืม
ครับ
อันนี้คือ อันนี้สูตรใช่ไหมอาจารย์หรือฝันตัวนี้
ครับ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 สูตรนั้น
สูตรนะครับ
สูตรทำเองนะ
สูตรทำเองนะครับ สูตรทำเองแล้วที่กระดาษที่อาจารย์ทำไว้ก็คือเหมือนกันไหม
ครับเหมือนกันนะครับ
อืมแต่เป็นสองตัว
ครับสองตัว
แต่นี่ให้ให้น้อยแค่นี้บอกอาจารย์งวดนี้
ครับครับให้แค่นี้พอ
แล้วใบที่อาจารย์จดไม่ไม่ ไม่โชว์ คือเหมือนกัน
ครับเหมือนกันตัวนี้แหละครับ
เหมือนกันกับตัวนี้เลยเนาะ
ครับครับ
อืม
แล้วก็ยังมีเลขหกหลักอีกนะ
มีให้เลขหกหลัก
อ่า
เอ๊ะอาจารย์ถ้าสามตัวคือถ้าเราจะเน้นในตัวไหนเนี่ยอาจารย์ อย่างสองตัวอาจารย์จะเน้นตัวไหน มีเจ็ดสองสองเจ็ดแล้วก็สองหนึ่งหนึ่งสอง
สองตัวใช่ไหม
ครับถ้าเป็นสองตัวอาจารย์จะเน้นตัวไหนสามตัวให้แค่ตัวเดียวเอง
ครับ ครับสามตัวตัวนี้เอสองตัว
อ๋อ มาแรงมากเลขทะเบียนรถอาจารย์ด้วยแต่สามตัวไม่ต้องวงกลมเรามีตัวเดียว
ครับมีตัวเดียว
สามตัวมีแค่ตัวเดียวไม่ต้องวงกลมอ่ะ
ครับ
นี่ฮะ ของเรืออาจารย์งวดนี้ให้แค่นี้เองนะครับเนาะ อ่ะเลขหลักอาจารย์เลขหลักอาจารย์ครับอ่ะเลขหลักด้วยก็ได้อ่ะอาจารย์ เลขหลักก็ตรงนี้เลย เลขหลักก็ต้องดูต้องดูตำรา
ครับต้องดูตำราก่อนเพราะว่ามันทำ
ทำไว้นานนะครับถ้าเลขออกปุ๊บทำเลยจะไม่อาจารย์
ครับ ครับทำเลยฮะ ออกหลังมันจะอยู่ให้
นี่มันมีอย่างนี้ไปให้อาจารย์เขียนให้หน่อยก็ได้เผื่อ อ๋อโอ้โหนี่เลขอาจารย์หลักนะครับให้อาจารย์วางไว้อาจารย์เขียนให้หน่อยเขียนไว้ตรงนี้ก็ได้ครับเลขหลัก เลขหลักอาจารย์นะครับโอ้โห สี่แปดห้านะอาจารย์นะ อ๋อก็เป็นสามหกหนึ่งตัวเดียวกัน
ครับ
อ๋อ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลยนะครับ อาจารย์เขียนอะไรให้หน่อยครับเพราะว่าตัวนี้จะเอาไปไว้เป็นหลักฐานให้ดู
ครับ ครับ
บางที เอฟ ซี เขาว่าเอ๊ะ ถูกแมนบออย่างนี้นะ
ครับมันก็
เดี๋ยวเลขออกแล้วจะได้มาดูกันนะครับ
เอ่อมาดูกัน
อ่า
หกสาม
เลขออกแล้วก็มาดูกัน นะ หนึ่งเดี๋ยวจะเขียนวันหนึ่งเอ้ยวันที่สิบหกเนาะ
ครับที่สิบหกเลย
สิบหกกยนะครับ อาจารย์เขียนได้เนาะสิบหกกย เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยนั่นก็ได้จ้ะอาจารย์อาจารย์ถือหน่อยนี่นี่ครับคุณผู้ชม หกหลักในอาจารย์จะเล่นแนวไหนอาจารย์จะชอบที่สุดอ่ะ
หกหลักเลย
เลขหกหลักของอาจารย์เนี่ย
เลขหกหลักจะชอบ หลักหนึ่งเข้ามาไงสามตัว
โอ้ โหหลักหนึ่งเข้ามาเลขหลักหนึ่ง
ครับ ครับหนึ่ง
ถ้าวิ่งเนี่ยเป็นวิ่งตัวไหน
วิ่งหนึ่งกับ วิ่งหนึ่งกับหก
วิ่งหนึ่งกับหกอ่ะ
ครับ
อาจารย์ขอเลขวิ่งอาจารย์หน่อยเพื่อ เอฟ ซี ก็ชอบวิ่ง
ครับ
เดี๋ยวอาจารย์เขียนหนึ่งกับหกไว้ตรงนี้หน่อยนะ
ใช่ครับ
วิ่งหนึ่งกับหกนะวิ่งนะครับคุณผู้ชมวิ่งนะครับ
ครับ ครับ
ฟังเสียงด้วยนะอาจารย์ ไม่ถนัดเขียน เลขวิ่งให้ เอฟ ซี หน่อย
หนึ่ง กับหกเนาะ
กับหกนะอาจารย์เนาะ
ครับ
อันนี้เลขวิ่งใช่ไหมอาจารย์
ครับเลขวิ่ง
โอ้เลขวิ่งวงกลมให้หน่อยอาจารย์เลขวิ่งหน่อย อ่า
เอาคนชอบวิ่งไง
ชอบวิ่งหนึ่งกับหกบนล่างเหมือนกันจะจะรู้ว่าเป็นบนหรือล่างนะฮะ
ครับครับมัน
อืมนี่ครับเลขวิ่งนะครับที่วงกลมหนึ่งกับหกเลขวิ่งนะครับ คุณผู้ชมนะครับเลขวิ่งหนึ่งกับหก เลขหลักอาจารย์มีแค่นี้นะครับ งวดก่อนที่ผ่านมาก็คือตัวนี้เต็มๆเลยเลขหลักอาจารย์
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวพอ จะดูเลขหลักอาจารย์นิดนึงนะครับ นี่งวดที่ผ่านมาเลขหลักอาจารย์นะครับแปดสามสองไปแปดสองสาม นะครับ เข้าเลยเนาะอาจารย์เนาะ
ครับเข้าครับ
เลขสามตัวมันออกสามสามสองเนาะ
ครับสามสามสอง
สามสามสองนะครับเลขหลัก เลขหลักแล้วก็มาดูเลขที่อาจารย์ เขียนให้นะตัวนี้นี่นี่เอ๊ะอาจารย์เลือกตัวนี้เปล่า เดี๋ยวไม่ใช่เดี๋ยวขอขอดูหน่อยนะ
ไหม นะครับ
เอาอยู่หน้าไหนนะเดี๋ยวขอขอเช็คนิดอ่ะเลขที่งวดที่แล้วนะอาจารย์ของอาจารย์นะครับ
นะ
นี่ครับเลขที่อาจารย์จัดให้เนาะมันก็ถูกนะอาจารย์นะสาม
นะ
สามเจ็ดสองนะครับสามเจ็ดสองนะครับถ้าเราตีถ้าเราซื้อเป็นก็เป็นสองสามสามสองแล้วก็เจ็ดสองสองเจ็ดแล้วก็ อ่าเจ็ดสามสามเจ็ดนะครับเจ็ดสองสองเจ็ดนะแค่นั้นเองนะครับก็เข้านะเลขที่อาจารย์วงกลมให้
นะ
ข้างบนนะครับข้างบนก็คือ อ่าผ่านไปนิดเดียวเนาะ
นะ
มีเลขสามมาอาจารย์บอกว่าเลขสามเยอะมากงวดนี้นะครับอ่ะ
อืมสามเยอะจริง
ครับเอาคุณผู้ชมนะครับเลขอาจารย์นะครับก็สรุปได้ประมาณนี้เด้อเนาะ
ครับครับ
นะครับอาจารย์จัดให้แค่สามตัวสามหางเองนะครับ สามตัวมีแค่ชุดเดียวนะครับก็คือสามหกหนึ่งแล้วก็ หกเจ็ด แล้วก็ อันนี้อะไรอาจารย์สาม สองหนึ่งป่ะครับ
ครับสองหนึ่งครับ
อ่าสองหนึ่งเจ็ดสองนะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็เลขหลักก็อยู่ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชม สามหกหนึ่งแล้วก็สี่แปดห้าเลขวิ่งของอาจารย์คือตัวนี้เลยครับหนึ่งหกวิ่งหนึ่งกับหกนะครับเลขวิ่งหนึ่งกับหกนะครับ เลขของอาจารย์เบียร์นะครับคุณผู้ชมนะครับอ่ะ อาจารย์ลองถือให้หน่อยนะครับเนาะ
อ่า
อาจารย์ถือนะครับเนี่ยให้ เอฟ ซี ได้ดูทุกคนทุกท่านนะครับอ่ะชอบก็จัด ไม่ชอบก็ผ่านอาจารย์มีอะไรจะฝาก เอฟ ซี ไหมครับ
มีขอฝาก เอฟ ซี นิดๆหน่อยๆเนาะ
ครับผม
หมดที่แล้วมันพลาดพลาดนิดเดียวครับ อันนี้ก็ไม่ต้องซื้อเยอะเท่าไหร่ซื้อนิดๆหน่อยๆอุ่นเครื่องก่อนไง
อาจารย์บอกว่าอุ่นเครื่องก่อนตั้งแต่งวดที่แล้ว
ครับครับครับอุ่นเครื่อง แล้วก็จับเล่นสองตัวด้วยเนาะ
อืม ครับ
มีแค่นี้นะไม่มีอะไรฝากมากมายเนาะ
ก็จะตามอาจารย์เรื่อยๆทุกงวดแล้วล่ะครับเนาะ
ครับ ครับครับครับมัน
ผิดหรือถูกก็อย่าว่ากันนะครับเป็นแนวทางให้
ครับ ครับให้เป็นแนวทาง นี่ใครมีโชคก็ยังว่าแหล้วเนาะของพวกนี้มาเอาแน่นอนไม่ได้มันร้อยกว่าประตูบอกประตูเดียว อยากจะให้ถูกทุกคนละ เอฟ ซี นะ
ครับสาธุขอบคุณอาจารย์อีกครั้งหนึ่งครับผมขอบคุณครับผมครับสวัสดีครับผม
ครับ ครับ ครับครับขอบคุณครับ